มาขุดดินออกจากท่อ เสียวท่อไปใส่น้ำที่โคกน้องหน้า เดี๋ยวมาพี่ เอาดินใส่ปลูกผัก <laughs> ไม่ได้ผักบ่งามแต่บัดนี้ ต้องการที่ย้ายท่อ เอาเอาถุงมือวางไว้ใส่ละ เอาดินออก ดินออกก็สิย้ายไปนี่ละดินก็ได้ เอาดินออกกองไว้นี่ กองใส่ต้นไม้เงี้ยมันนี่แหละ ย้ายเอาท่อออกไปใส่น้ำอยู่โคกหนองนาก็ได้เสียวดินออก ดินก็สิกองใส่ต้นไม้ไว้นี่แหละ ดินกับผสมอย่างดีไปได้ดิน ผสมฝุ่นผสมแกบดำไว้ ให้ต้นบางหน้าไปน้ำกัน ง่ายดอกง่ายออกก็ใส่ต้นไม้ไว้นี่แหละ ผลใส่อันนี้ไว้นั่น นั่นนะ ซื้อไม่ก็พ่อกระเทินแม่บ่ได้เอาหลายอันไหม เอานี่ไปแล้วตัว แต่ว่าอันนี้ต้องเทินสองเด้ เทินสองก็สิรอเอาอันนั้นล่ะนี่อันนี้ อันนี้ปลูกผักกับบ่งามนี่ พอบ่งามจักเสียถอนจักเป็นหยัง แต่อันนี้งามอยู่นี่ บ่ไว้แตะปีกายนี่แหละ ไปเทินกันท่อนสองอันใส่น้ำ น้ำใส่ต้นไม้ ที่โคกหนองนา เพราะว่าอยู่นี่โดนไปมันก็สิปลูกผักปลูกหยังบ่ได้ต้นไม้เริ่มใหญ่ ก็สิย้ายไปปลูกอยู่พุ่นผัก ปลูกอยู่นี่ก็ปลูกได้อยู่แต่ว่าปลูกบ่ได้หลาย เลยย้ายดินออก เดี๋ยวกึ่งออกท่อออกก็เอาไว้นี่ละ เฮ็ดง่ายกับเราละเพราะว่าดินมันบ่แน่น ไปเกี่ยออกไว้แต่ใส่ต้นไม้อยู่นี่ละดินก็ได้ เอ้ากระคู่อีใส่ละ ใส่คู่ไปเทใส่ต้นไม้ก็ได้ ไปใส่ต้นต้นละมุด ดินพวกนี้ก็ผสมอย่างดีผสมฝุ่น กับแกบดำ เอาออก แต่ว่ากะสิย้ายเทละท่อล่ะตัวนั้นลงลอยอีกจักหน่อย รอเบิ่งซี่หอมมันจะได้กินบ่ แต่บ่เป็นตะคือดอก แค่ต้นไม้นะ ให้ต้นไม้ออกจากไม้ก็ครึ่งเลยล่ะ เก็บงัดขึ้นเลย งัดขึ้นนี้ได้เยอะ ยังงัดขึ้นเพราะว่ามันบ่แน่นปานใด อันนี้ที่มีแต่หญ้า ว่าแน่เราก็สิย้ายออกเลย มื้อเช้าเอาปุ๋ยใส่กะหล่ำคือเป็นทรงแบบนี้ โพดบ่หึโพดปุ๋ย อยากเหี่ยวได้ต้นหนึ่ง <laughs> เช้าปุ๋ยใส่หดน้ำ เหี่ยวลงแม่นี่แม่สิฟื้นบ่นี่ต้นนี้ ปุ๋ยหลายบ่ <laughs> โพดปุ๋ยบ่ เหี่ยวจังไว้กัน แล้วสิเหี่ยวหมด <laughs> โพดโพดบ่ อันนี้คือกันไปเขี่ยวจังไงกัน <laughs> เขี่ยวปุ๋ยออก <laughs> ยมมือหนักกว่ามื้อเช้านี่ นี่แหละเอาเอาออกจากท่อแล้วก็สิกึ่งใส่รถสลิงไปไว้โคกหนองนารอบบ่าย เฮ็ดบ่ยากหรอก เพราะว่าดินมันมันบ่แน่น ก็สิเอาดินเคี่ยวไว้แต่ใส่ต้นไม้แถวนี้ล่ะเห็นบ่มันก็เริ่มงาม นั่งสินั่นต้นมะนาวก็ได้ บรรยากาศ อยู่ อยู่บ้านสวนเกษตร ฮ้อนเหงื่อเข้าตา ขอบคุณนะคะ